สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
มาพบกับช่อง
มาพักกันชอบรีวิวเชิญเล่นนะคะ
หลินหลิวชวนเล่นนะคะ วันนี้จะมารีวิว
รีวิว ช่วยบอกค่ะ
Mojobot นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องหลักและอันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องเสริมนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า จะเล่นยังไงนะคะ
ค่ะ
นี่ตัวกล่อง ใหญ่กล่องหลักข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้
คำ
แล้วก็มี ส่วนของข้างหลัง เป็นแบบนี้มีการทำเล่นอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองเปิดดูกันเลยว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ
นี่เลยค่ะ
เริ่มจากกล่องใหญ่ก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวว่างไว้นี่ก่อน มีแล้ว
ว้า
ว้า
ว และอันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวกล่องเล็กนะคะ
ค่ะ อันนี้หกขวบขึ้นไปหรือหกขวบและ
ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ
ในกล่อง
ของในกล่องก็จะเราจะมาเริ่มจากกล่องใหญ่ก่อนเลยนะคะ ก็จะมีตัว Mojobot ที่เป็นหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะ
ไม่ใช่บล็อกเลยนะ
แล้วก็มีตัว แทนผู้เล่นต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะแต่คู่เล่นตัวจิ๋วจิ๋วน่ารักน่ารักหลายสีเลยอ่ะ
แล้วก็จะมีตัวบอร์ดเอาไว้สำหรับเขียนโปรแกรมนะคะ
ใช่ค่ะ บอกอันนี้ก็มี
เป็นตัวเซตเสริมแล้วก็จะมี แล้วก็จะมี
อืม
การ์ดนะคะ
นะเดี๋ยว
ในนี้ก็จะมีตัวการ์ด ทั่วไปที่เป็นแบบนี้มีหนึ่งดาวกับสองดาวนะคะ
ให้หนูให้ดูว่ามีอะไรบ้างมันก็จะมีบ้านกอ
อันนี้แบบหนึ่งดาวกับแบบสองดาว แล้วก็จะมีการ์ดแบบการ์ดพิเศษที่เป็นสีเขียว นี่ที่จะมีแบบอันแบบนี้แล้วก็มีตัวพิเศษใบเดียวที่จะได้ดาวฟรีๆไปหนึ่งดาวเลยนะคะ
ดาวฟรีๆ แล้วก็มีเหรียญ
แล้วก็มี เหรียญที่เรา แล้วก็จะมีเหรียญของที่เราจะต้องไปเก็บต่างๆมีตัว แล้วก็จะมีตัวเลขมี บอกตัวนี้ มีคู่มือวิธีการเล่นอะไรต่างๆนะคะ
ตู้มือ ตู้มือเป็นการเล่นอะไรต่างๆโอ้มีแขนทิพด้วย
และตัวอันเล็กที่เป็นเซตเสริมก็จะมีตัว บอร์ดเอาไว้สำหรับเขียนโปรแกรมเหมือนกันกับเซตใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัว นี่มีตัวเอามาใส่เอามาเขียนโปรแกรมแล้วก็มี มีการ์ด
ว้าว
การ์ดเข็มทิศต่างๆ
แต่ก็มีนี่ด้วย อะไรก็ไม่รู้
นี่แล้วก็มีตัวกล่องนี้
ตรงนี้ไว้ทำอะไร
นะคะ มีคู่มือ วิธีการนะคะ
นี่คือการ์ด
นี่คือการ์ดของตัวกล่องเล็กนะคะนี่มี การ์ดมีการ์ดแบบการ์ดปกติที่เป็นสีฟ้าแล้วก็มีการ์ดแบบสีเขียวอันสีเขียวก็จะเป็นการ์ดที่
การ์ด
บอกทิศทางอะไรต่างๆ มีให้เปลี่ยนสีด้วยโอ้
นี่ให้นี่ให้บอกว่าคุณทำไม่ได้
อัน ในกล่องเล็กมันก็จะมีการ์ดที่มีวิธีการเล่นแตกต่างจากของอันใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าจะเล่นยังไงนะคะ
ค่ะ
กติกาเกมนี้คือ จะเล่นได้ หนึ่งถึงสี่ คน โดยแต่ละมุมก็คือจุดเริ่มต้นของแต่ละผู้เล่น ถ้าเล่นหลายคนจะต้องเล่นตามเข็มนาฬิกา โดยวิธีเล่นคือ จะต้องจั่ว การ์ดและทำตามภารกิจที่เราได้รับ โดยการเขียนโค้ดให้หุ่นยนต์ไปตามที่ที่อยู่บนการ์ด ถ้าทำสำเร็จก็จะได้คะแนนตามจำนวนดาวที่อยู่บนการ์ด เล่นแบบสั้นๆ ใครได้ ห้าดาวก่อนชนะ แต่ถ้าเล่นแบบปกติ ได้สิบดาวก่อน ก็จะชนะไป เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเล่นแค่คนเดียวพอ เพราะว่าหลิวเขียนโปรแกรมตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ มันจะเล่นไม่ค่อยสนุกเล่นคนเดียวน่าจะ
ไม่ได้
ดีกว่า ก็เล่นคนเดียวเริ่มต้นจากบ้านก็ได้
ใช่
เพราะไม่ได้เล่นหลายคน
คน
เดี๋ยวเราก็จะมา
เดียว
จั่วการ์ดเพื่อว่าเราจะได้ทำภารกิจอะไรนะคะ
ตัว
ภารกิจที่หนึ่งคือ การไปร้านพิซซ่านะคะ
ไปร้านพิซซ่า ของเรา
เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม เขียนโปรแกรมอะไรต่างๆเพื่อไปร้านพิซซ่ากันเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเล่นเป็นแบบ เล่นเป็นเกมสั้นๆ เอาถึงแค่ห้าดาวแล้วก็พอ เพราะว่าจะต้องไป ลองเล่นอันตัวของกล่องเล็กที่เป็นเซตเสริมอีกนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวกินเวลาทั้งวันเหรอจนถึงเที่ยงคืน แล้วก็นอนตีหนึ่ง
เราก็จะมาเริ่มการเขียนโปรแกรมกันเลยนะคะเราได้ภารกิจมาคือจากบ้านไปร้านพิซซ่าตรงนั้น เราก็จะต้อง เลี้ยวซ้ายก่อนนะคะ ภารกิจของเราสำเร็จนะคะ
นะคะ
และเราก็จะได้ เพิ่มไปหนึ่งดาวนะคะ
หนึ่งดาว one star
และเราก็จะมาทำภารกิจต่อไปให้ได้ครบห้าดาวนะคะ
ห้าดาว
จั่วการ์ดเลยว่าจะได้ภารกิจอะไร
ไปหาขุดหาฟอสซิลใส่พิพิธภัณฑ์
ใช่ค่ะ ภารกิจนี้จะได้สองดาวนะคะ
เพราะต้องไปทะเลทรายร้อนร้อนไปไกลแล้วต้อง เอากระดูกดีๆมาใส่พิพิธภัณฑ์ให้ตัวมีแค่
ได้สองดาวเพราะว่าต้องไปสองที่ ถ้าไปที่เดียวจะได้หนึ่งดาว มาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ
ไปหยิบไปหยิบฟอสซิล
เราจะมาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะคะ จุดเริ่มต้นของเราก็ต่อจากตอนที่เราก็คือร้านพิซซ่าไปเก็บ ฟอสซิลที่ทะเลทรายแล้วก็ไป เอาไว้ที่ พิพิธภัณฑ์นะคะ ภารกิจของเราก็จะ เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าขอเพิ่มเติมโดยการให้เต้นด้วยนะคะ เพราะอยากรู้ว่า ตอนหุ่นยนต์ตัวนี้เต้นแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ เปิดไฟเต้นดูไหม
อืม ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ ไปดูกันว่าจะ สำภารกิจของเราจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ ภารกิจของเราก็สำเร็จแล้วนะคะ
ภารกิจสำเร็จแล้วนะคะ
แล้วเราก็จะมา จั่วการ์ดอีก ใบนะคะ ดูสิว่าเราจะได้ภารกิจครั้งนี้จะได้ภารกิจอะไรคะ อืม ครั้งนี้เป็นภารกิจที่ได้สองดาวก็ต้องไปส่งที่ เราจะได้ไปเก็บ ตัวอย่าง ใบไม้จากในป่ามา ส่งเข้าตรวจใน แลบทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ
ต้องใช้ไกลเลย ถ้าเราใช้แบบนี้ก็ถึงที่เดิม
เดี๋ยวเราจะมาทำให้ตัวหุ่นยนต์นี้ เดินไปเก็บเหรียญในป่าแล้วก็ เอามาส่งที่แลบทดลองนะคะ ภารกิจของเราก็จะเสร็จแล้ว แต่ขอเพิ่มเติมด้วย ใส่ happy เข้าไปด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าภารกิจของเราจะเป็นยังไงนะคะ
Nice.